สวัสดีครับ สวัสดียามดึกนะฮะ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่ม เท่าไหร่วะ4 ทุ่มครึ่ง ก็ เจ้าของอยากให้รื้อมาดูนะครับ ผมก็จัดให้นะฮะรื้อมาดูเรียบร้อย วิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลูกสูบละลาย นี่เสื้ออยู่นี่ แต่ก็ดูเหมือนจะโอเคอยู่นะ ทุกอย่างโอเคนะครับ ไหม้แค่ท่อนบน นี่ครับไหม้ ลูกสูบละลายนะครับ แต่ท่อนล่างข้อเหวี่ยงยังสวยๆอยู่เลยนะครับ นี่ด้านข้าง ยังอยู่ดีนะครับ แต่ปลอกสูบไม่รอดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวให้ดูนะ ด้านปกตินะครับ สูบแรกนะครับลงได้ อันนี้แบบวัดแบบบ้านๆนะ นี่ลงได้นะครับหันคนละด้านก็ลงได้นะครับแต่หลวม สูบ2นะครับ ลงได้นะครับ หันด้านข้าง มับ ติดครับ <laughs> สูบ3นะครับ วัดด้านข้างติดครับนี่ แต่ด้านนี้ลงได้นะครับนี่ อันนี้แบบบ้านๆเลยนะ เอาง่ายๆเลย นี่ ยัดยังไม่ลงเลย พอสูบ4ปุ๊บ วาบ ติดครับนี่เกือบลงนะฮะ ถึงไม่ออกแล้วทีนี้ แต่ด้านนี้ด้านปกติครับลงครับ อันนี้มันก็บ่งบอกหมายถึงว่าลูกสูบ กระบอกสูบ มันไม่กลมแล้วนะครับ มันเป็นวงรีแล้วนะครับ ส่วนข้อเหวี่ยง ท่อนล่างเนี่ยไม่ค่อยเป็นไรนะครับ เพราะว่า ยังเงาๆดีๆอยู่เลย ครับ ด้านล่างก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ย แต่ด้านบนติดนะครับ ก้านไหม้นะครับ ข้างบนสลักไหม้ ครับน้ำมันแห้ง พอมันร้อนจัดด้านบนเนี่ยจะร้อนก่อนนะครับเนี่ย ตัวเครื่องยังดูดีเลยนะครับ แล้วก็เขาประกอบมาเป็นตัวนะครับ ตอนผมรื้อมาเนี่ยประเก็นไม่มีนะ ประเก็นฝาสูบก็ไม่มีน็อตทุกตัวนี่ไขง่ายๆเลย สบายผมเลย ก็ดีนะครับที่เขามาประกอบมาให้เป็นตัวเลยนะครับ ใส่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมที่คลิปแรกๆผมก็บอกว่ามันดูแปลกๆนะครับอ่างเหมือนเคยโดนเปิดมาแล้ว ก็เขายกเครื่องออกมา รื้อดูนะครับ ความเสียหายแล้วทีนี้ลูกค้าน่าจะไม่ทำเนาะ แล้วก็ปล่อยยึดนะครับ น่าจะปล่อยยึดเลย เพราะว่าเครื่องฟอร์ดเนี่ย เวลาทำนี่ราคาสูงนะครับอะไหล่แพง ตัวนี้ ยังไงก็ต้องส่งลงกลึงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกสูบใหม่นะฮะ แต่เจ้าของนี่เดี๋ยวก็จะไปหา ลูกแต่ทีนี้ผมมาดูตัวนี้แล้ว ผมบอกว่าไม่ต้องไปหามาแล้ว ให้ลูกมือสองอ่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นลูกใหม่นะครับ แต่ขยับไซส์ขึ้น มันจะมีอีกไซส์นะครับ เพิ่มไซส์ ไม่ต้องคว้านทิ้งทั้งหมดนะครับ ขยับไซส์เอา ขยับไซส์นะครับ ของฟอร์ดมันมีไซส์50นะครับ แล้วก็ ทำฝาใหม่ ฝาสูบก็ดูดีๆอยู่เลยครับเนี่ย ยังดูสภาพสวยๆเลยนะ แต่ไม่น่ามีปัญหา ส่วนมากรถพวกนี้นะ ถ้าจะมีความปัญหาก็เรื่องความร้อนนะครับ หลักๆเลยนะฮะ พัดลมไฟฟ้านะครับ ฟอร์ดเฟียสต้าเนี่ย พัดลมไฟฟ้านะ ชอบมีปัญหานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือ oil cooler เนี่ยครับ oil cooler ชุดนี้นะครับ ชอบรั่วนะฮะ มันจะรั่วแล้ว <coughs> oil cooler แบบนี้มันไม่ดีอย่างนี้ว่าเวลาเราไขกรองน้ำมันเครื่องอ่ะ มันจะโดนกดทับไปเรื่อยๆนะครับ พอมันโดนกดทับไปเรื่อยๆ ถ้าของมันไม่ดีนะ ถ้าของมันบางนะฮะข้างในอ่ะ มันจะบี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้ oil เนี่ยรั่ว หรือไม่ก็เป็นที่สายงานการผลิตนะครับ เพราะว่าเป็นหลายคันนะ แต่ก็ น่าจะมีประมาณแสนฟโลแหละ หรือว่า 80,000 เนี่ย มันถึงจะรั่ว แล้วแต่รถนะครับ แล้วแต่รถไม่ตายตัวเลย ผมก็ ฟันธงอะไรไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ฟอร์ดเฟียสต้าเหมือนกัน อาการก็ไม่เหมือนกัน รั่วเร็วรั่วช้าก็ขึ้นอยู่การใช้งานนะครับ พอเหวี่ยงก็ยังดีๆอยู่นะครับ ข้างล่างไม่เป็นไรเนี่ย ข้างล่าง นะครับ ไม่เป็นไรเลย ขัดๆหน่อย ลูบหน่อยก็สวยครับ แต่อันนี้จะส่งลงกลึงปรับใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าของรถเขาพิจารณาดูนะฮะว่า ควรจะทำอย่างไรนะครับ คุ้มไม่คุ้มนะฮะ กับรถประมูลทำขายนะฮะ เวลาทำให้เขาก็ต้องทำ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถึงจะเป็นรถทำเพื่อจำหน่ายนะครับ เวลาทำเครื่องก็ต้องทำให้ดีเลยนะฮะ เพราะว่า มันจะมีผล เวลาเขาใช้งานไปนานๆนะครับ ถ้าเกิด ใช้งานไปไม่กี่เดือนแล้วเสียเนี่ย มันก็ต้องมารื้ออีกนะครับ แต่ส่วนมากเจ้าของรถ แกซื้อรถมาทำนี่แกจะทำดีหมดเลยนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเห็นอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาก็ เราวัดแล้วแจ้งไปแล้วอะไรแล้วเสร็จ แกจะทำใหม่หมดเลย ลูกใหม่ทำปลอกใหม่นะครับ ถ้าสมมุติว่าซ้ายไม่มีก็คือตีปลอกใหม่เลย แล้วก็เบิกลูกใหม่แหวนใหม่นะครับ ชาบอกชาบก้านใหม่หมดเลยนะทำฝาใหม่หมด คือมันได้เรื่องว่า ใครซื้อไปก็ใช้ได้ทนนะครับ เครื่อง หม้อน้ำนี่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับหม้อน้ำนี่ไม่มีปัญหาแกเปลี่ยนตลอด เจ้าของรถที่เขาทำรถขายนะคือว่าถ้า รถมีปัญหาเครื่องมีปัญหามันพังเนี่ยมันลำบากนะครับ ทำให้มันดีตั้งแต่ตอนนี้เลยมันยังดีกว่านะครับ เพราะว่าส่วนมากเฟียสต้าผมทำไปนี่ ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ยังไงก็เกินปีนะ แต่ รถพวกนี้ส่วนมากที่ผมเจอนะครับ บางคันมาเขาเหวี่ยงไหม้หมดเลยนะอันนี้ท่อนล่างไม่เป็นไรนะ ท่อนล่างเนี่ยไม่เป็นไรเลยแต่หนักเลยก็จะเป็นเนี่ย ปลอกสูบนะครับ ปลอกสูบกระบอกสูบมันจะ เริ่มมันรีแล้วเพราะว่าเกิดจากความร้อนนะสะสม เพราะด้านข้างเนี่ยมันจะไหม้หมดเลยเนี่ยข้างด้านข้างในร่องน้ำเนี่ยเป็นดำๆเลยนะครับเนี่ยมันจะดำหมดเลย ก็เดี๋ยวให้แกส่งลงกลึงนะครับแล้วแต่เขาจะทำแบบไหนอะไรยังไงมา แต่ทุกครั้งที่เขาทำมาเขาจะคว้านตีปลอกใหม่หมดเลยนะ แล้วก็ใช้ลูกใหม่ลูกเดิมแต่ขยายปรับไซส์นี่ยังไม่รู้ว่าไซส์จะพอไหมครับถ้าไซส์ไม่พอก็ต้อง คว้านตีใหม่เลยนะแล้วก็ปาด หน้าเสื้อปาดหน้าลูก ปาดฝา ทำฝาใหม่ทำใหม่หมดนะครับก็คือ เวลาเรามาเราก็มาล้างประกอบอย่างเดียวเลยนะครับเอามาก็มาล้างประกอบอย่างเดียว ร้านที่เขาส่งไปก็ทำดีนะครับทำดีอยู่ เรามาใส่แล้วก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรประเก็นก็จะเป็นประเก็นเหล็กเหมือนเดิมนะครับบางๆบางอย่างกับสังกะสีเลยประเก็นมันอะเดิมๆจะไม่ใช้ประเก็นไฟนะครับถ้าเป็นประเก็นไฟไฟเบอร์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบประเภท เสื้อไม่ได้ทำนะครับ เปิดฝาอย่างเดียวแล้วใช้ประเก็นไฟเบอร์ อัดนะครับแต่พวกนั้นได้ไม่กี่เดือนนะ เต็มที่ก็ปีหนึ่งไป น้ำก็จะเริ่มดันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าประเก็นคาร์บอนหรือว่าประเก็นไฟเบอร์อะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกกันนะคาร์บอนเนี่ย หรือว่าประเก็นไฟเนี่ยก็คือเวลาเราใช้ไปนานๆมันจะยุบตัวแล้วก็ พอมันหดมันอยู่ตัวก็คือมันจะมีการเล็ดลอดนะครับ มันจะไม่ได้โดนกดทับบีบอยู่ตลอดนะฮะพอตัวประเก็นมันเองอ่ะมันเริ่มนิ่มหรือว่าหดตัวนะครับ มันก็จะมีการเล็ดลอดนะครับอันดับแรกเลยจะข้ามก่อนเลย จะข้ามห้องก่อนเลยนะครับห้อง สองห้องนี้จะข้ามก่อนเลยแล้วแต่ว่าจะข้ามมันไหน ส่วนระบบน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยข้ามหรอกเพราะว่า มันเป็นประเก็นคาร์บอนเนาะ มันจะมากดติดแนบนะครับส่วนมากที่มันจะข้ามว่าตรงนี้นะฮะเรื่องความร้อนซะมากกว่าจุดระเบิด แล้วมันจะข้ามค่อยๆโดดข้ามโดดข้ามเพราะว่าไม่มีการปาดเสื้อนะครับ ไม่ได้ปาดเสื้ออย่างปาดแต่ฝาอย่างเดียวแต่หน้าเสื้อไม่ได้ปาดนะบางทีมันแอ่นนะ มันก็ช่วยได้แค่ว่าประเก็นคาร์บอนช่วยกดให้มันยุบตัวมาแนบแต่ทีนี้จะไม่รู้ว่าได้กี่เดือนนะครับ ได้กี่เดือนได้กี่ปี อันนี้ก็ว่ากันไปแล้วแต่การทำงานนะฮะ แต่ตัวนี้ก็คือจะส่งทำทั้งตัวเลยนะครับ ส่งทำทั้งตัวก็ดูแล้วมันจะดีกว่านะ ส่วนน็อตรูเนี่ยรูน็อตฝาเนี่ยปกติครับไม่เป็นไร ผมลองหมดแล้ว นะครับ ลองอัดปอนหมดแล้วใช้ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถอด ให้เหลือแต่เสื้อแล้วก็ประกอบชุดข้อเหวี่ยงล้างชุดข้อเหวี่ยงอะไรไปให้เรียบร้อยนะครับ ส่งลงกลึง นะครับ ให้เจ้าของเอาไปให้ลงกลึงเขาทำนะ ก็ 4 ทุ่มฝ่าจะ5 ทุ่มแล้ว ส่วน นี่ครับ ประกับ ข้อเมนนะ ประกับข้อเมน นี่ครับ หรือว่าแบริ่งหรือว่าชาร์ปอก ก็จะมาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับนี่ แต่ถ้าเป็นรถทั่วๆไปก็จะแยกชิ้นนะ5 ตัว แต่นี้เข้ามาเป็นชุดเซ็ตเลยนะครับ นี่เห็นไหม ยังดูดีเลยนะครับ เนี่ยท่อนล่าง ไม่เป็นไรเลยท่อนล่างนะครับ ยังสวยๆอยู่ แต่มีปัญหากับชุดนี้นะ แต่ยังไงก็ ให้เจ้าของส่งไปลงกลึงปรับใหม่หมดเลย ทำใหม่หมดเลยครับ อะไรยังดีก็ไม่ต้องทำ ชาร์ปก้านยังไงก็ต้องทำอยู่แล้ว เพราะว่า มันมีเกิดการความมันมีความร้อนนะครับ ยังไงก็ได้ทำแต่ปรับอาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับ ดู ก็ทำให้ดีนะครับ เวลาขายรถ ถ้าทำแบบพอใช้ได้ขายไปอีกหน่อยมันก็เสีย มาก็ต้องมารับประกันลูกค้าอีกนะครับ ก็ ค่ำคืนนี้ก็หลับฝันดีนะครับ เดี๋ยวเก็บของก่อน กดไลค์ นะครับ ถ้าถูกใจ <laughs> ค่ำคืนนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ เพราะว่า ทำงานนะครับ ทำคนเดียว พยายามทำงานให้ได้มากที่สุดนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะฮะ ช่องเอาเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม ขอบคุณดีนะครับ ทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับผม